สวัสดีวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด ตอนเย็นก็มาทานอาหารนะคะ แฟนก็อยากจะไปแบบ formal dinner นะคะ อะไรเหรอ บุฟเฟ่ดีกว่าค่ะนะคะ ก็คิดว่าพรุ่งนี้จะถึงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งไปจอดอีกสัก port หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ถามพนักงานแล้วปรากฏว่า เอ๊ะ ไปดูโบรชัวร์แล้วมันไม่ใช่ เขาบอกว่า at sea not at port นะคะ ก็หมายถึงว่าจะต้องอยู่ในทะเลเนี่ยประมาณหนึ่งหนึ่งวันสองคืน ถึงจะไปถึง bay bay หนึ่งนะคะ ถึงจะได้หยุด ก็เบื่อมากเลยค่ะ เบื่อมากๆเลย ไม่ชอบ ไม่ชอบเลยนะคะ ไม่ชอบจริงๆเลย เพราะว่า theater อะไรก็ไม่ชอบไปนั่ง แต่ก่อนอะไปนั่ง theater บ่อยเนาะ แฟนซื้อตั๋วไปไปดู theater น่าเบื่อ น่าเบื่อ เป็นสิ่งที่น่าเบื่อมาก เพราะเราเป็นคน active อยู่แหละ เดี๋ยวจะทานอาหารเย็นก่อนนะคะ ต้องทำใจก่อนค่ะ อ่า สรุปก็คือต้องมาที่ร้านอาหาร formal เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าแฟนไม่ชอบบุฟเฟ่ต์ นะคะ ก็รอคิว
But for me, I've been out today as well.
นิดนึง
I found the
รอบๆนะคะ ก็จะเหมือนเร่งรีบเหมือนเดิมค่ะ คือรีบให้กินรีบให้ออกนะคะ ว่าโตไม่มีนะก็ไปกันค่ะ